สวัสดีค่ะทุกคนพี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นภาพความประทับใจนะคะ ตั้งแต่แรก
จ๊ะเอ๋
นะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ลุย
บางภาพก็อาจจะเป็น
ว้า
หัวคลิปที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
ลุยโดนพี่อ้วนถอนปีกไปนะคะทุกคน
เพราะว่าบางทีนิดเดียวอะค่ะไม่รู้จะเอาไปลงกับอันไหน ก็จะเอามาลงให้ดูนะคะทุกคน
สวัสดีครับ พบกับพี่อ้วนนกเขาใหญ่ครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจนะครับ ชอบ ก็ดู
อย่างเช่นอันนี้นะคะ แค่เปิดหัวคลิปนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้นี่ก็หลายเทคอยู่นะคะทุกคน
สวัสดีครับ พี่อ้วนนกเขาใหญ่ครับ
เพราะว่าพี่อ้วนก็จะใช้คำที่เหมาะสมกับตัวเขาและเป็นตัวเขาให้ได้มากที่สุดนะคะ
ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจ ชอบ อะไร
หลายเทคอยู่ค่ะทุกคนอันเนี้ยจำได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณจะเข้าใจ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่าน
โอเคกว่าจะได้
รู้เรื่อง
เราก็ต้องขอบคุณครอบครัวเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อตาของพี่อ้วนนะคะ
ไม่ทัน
หรือพ่อหนูนั่นเองนะคะ พ่อของหนูนั่นเองนะคะ
ปิด
ต้องขอบคุณท่านด้วยที่ไม่ว่านกจะเต็มบ้าน หรือว่ากรงจะเต็มบ้าน หรือว่านกจะเสียงดังยังไง ท่านก็ไม่ว่าอะไรสักคำเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจริงๆนะคะ ไม่ว่าหนูจะซื้ออะไร
รู้จักตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
หรือว่าพี่อ้วนจะซื้ออะไร
รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่
กรงราคาเท่าไหร่ พะเนียดราคายังไง ไม่มีกี่ใบก็ช่าง หรือมีกี่อันก็ช่าง ท่านไม่เคยว่าเลยนะคะ ไม่เคยถามด้วย คำเดียวที่ท่านถามคือขายได้บ้างไหมลูก
ไปตาเหลือหรือล่ะ
ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
บนหัวพ่อ
ก็
ผูกขาไว้
ต้องขอบคุณท่านจริงๆนะคะ ที่เข้าใจและคอย support หนูกับพี่อ้วนนะคะ มาโดยตลอดนะคะ
เนี่ยตัวเนี้ยที่ลงคลิปบ่อยๆที่ตีหัว
สังเกตไหมคะว่าเวลาเราพูดอะไรท่านจะคอยยิ้มตลอดเลยนะคะ
ตลอดอะ
พยายามทำความเข้าใจว่านกมันเป็นแบบไหน ภาษานกเขาชอบกันไหมอะไรยังไง
พี่อ้วนลองมา ยืนใกล้ๆให้มันตีหัว
คอยถามว่ามีคนชอบไหมลูก มีคนว่าไหม แล้วก็คอยฟังลูกเขยพูด นะคะ ว่าแบบ พยายามยิ้มทำความเข้าใจไปด้วยอะค่ะทุกคน เขาภูมิใจอยู่นะคะ
ไม่เอา โอ้ยลีลาแท้เนาะโอ้ย เอาหัวเข้าไปเลย
เวลาเป็นวันรวมญาติอะค่ะ ไม่ว่าจะงานอะไรก็ตาม งานสีขาว งานสีดำ งานอะไรก็ตาม ถ้าได้เจอน้องๆนะคะ ญาติพี่น้องกันก็จะ มีการถามกันเกิดขึ้นว่าแบบ ทำ YouTube เป็นยังไงบ้าง พี่ได้เงินดีไหม นะคะ ก็ถ้าเป็นคนทำ YouTube เหมือนกันก็จะรู้ว่าช่องแบบเราอ่ะมันเป็นคนเฉพาะกลุ่ม มันจะไม่ได้เงินเยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็จะอธิบายให้น้องฟังว่าแบบว่าที่เราทำเนี่ยเพราะว่าใจ พี่อ้วนเขารักด้วยนะคะ แล้วมันก็สนุกด้วยนะคะ มีเพื่อนเยอะ มีคนเข้าใจเรานะคะ พวกเดียวกันนะคะ มันก็จะเข้าใจภาษาเดียวกันนะคะ ก็ น้องก็เข้าใจพยายามรับฟังพี่อ้วนพูดนะคะ ทุกคน ก็ดีนะคะ เมื่อก่อนมันไม่มีคนเข้าใจเราในมุมนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้น้องๆเขารู้ว่าเราทำอะไร หรือว่าแบบคนในหมู่บ้านรู้ว่าเราทำอะไรก็อ๋อเหรอ โอ้โอเค ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ก็ดีใจในสิ่งที่เราทำขึ้นมานะคะ ทุกคน ก็สนุกดีค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบคุณมิตรภาพดีๆด้วยนะคะ มิตรภาพทางไกล ถ้าไม่ใช่คนเล่นนกด้วยกันเนี่ย เราคงคุยกันลำบากกว่านี้นะคะ ขอบคุณพี่เด่นนะคะ and the gang นะคะ ขอบคุณลุงปา ขอบคุณพี่เด่น ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ แก๊งโคราชนะคะ ขอบคุณพี่ถึกนะคะ ขอบคุณตี ที่แบบ ไม่ต้องมาขุดมันให้ก็ได้ แต่คือเราเป็นเพื่อนกันไงคะเขาก็เลยมาขุดมันให้เรา นี่คือเพื่อนที่เริ่มมาจากการชอบนกเขานะคะ ทุกคน ชอบนกเขาแล้วก็ รักกันยิ่งกว่าญาติพี่น้องอีกค่ะทุกคน หนูกับแก๊งพี่เด่นเนี่ย พี่เด่นลุงปาพี่ถึกเนี่ย คบกัน ได้ประมาณ 6-7 ปีเองนะคะทุกคน แต่ที่เราเข้าคอกัน ถูกคอกัน ถูกใจกัน ใจแลกใจ มีนกต่อให้นกต่อ มีนกซื้อมาให้กันเลยนะคะ 3-4 คนเนี่ยเขาให้กันเลย ใจแลกใจจริงๆ คือวัดใจกันเลย เพราะว่า เหมือนแบบพี่ใจกับผม ผมใจกับพี่ หนูซึ้งใจในทุกๆอย่าง ไม่ว่าเขาจะให้ไปไหนหนูไปหมดเลยค่ะ ถึงบอกไงคะ แก๊งนี้อยู่ไกลแค่ไหนเราก็ต้องไปหานะคะ แล้วพี่ก็ต้องมาหาเราด้วย ไอหยอกหยอกหนูล้อเล่นนะพี่เด่น ลุงปาพี่ถือ ล่าสุดนะคะ มีคนโทรเข้ามาอยากได้เสื้อช่องพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ ก็ดีใจมากนะคะที่ทุกคนชอบนะคะ มีพี่ๆชอบในเสื้อของพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ แต่หนูจะบอกว่าเสื้อมันเป็นเสื้อคอปกทุกคน แล้วมันเป็นไซส์ใหญ่ ราคามันก็เลยแพง หนูขอคิดดูก่อนนะคะ ว่าจะทำเสื้อแบบไหนออกมาดี แต่ใส่แล้วดูดีนะ ดูดิ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ ขอบคุณ ทุกคนจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงหรือว่าอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่เราเข้าใจกัน ฟังภาษาเดียวกัน พูดภาษาเดียวกัน ภาษานกด้วยกัน แล้วก็เข้าใจในความที่พี่อ้วนเป็นคนแบบนี้นะคะ รับได้ในทุกๆอย่างที่พี่อ้วนทำ ในทุกๆคำพูดที่พี่อ้วนพูดออกมา มันอาจจะแรงไปบ้างนะคะ ทุกคน มันอาจจะแบบแทงใจดำบางคนบ้าง หรือว่าแบบจี้ใจดำใครหลายคนบ้างนะคะ แต่ก็อย่างนี้นะคะ พี่อ้วนก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ ทุกคน เราช่องพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ พยายามเอาความ จริงใจ ความในใจ ให้ทุกคนเห็นไปเลยว่ามันก็แบบนี้ขายแบบนี้ทำแบบนี้ ทุกคนรับได้ไหม รับที่เป็นตัวเราได้ไหม ถ้าทุกคนรับที่เป็นตัวเราได้ เราพร้อมที่จะ ขายให้กับทุกคนนะคะ เราพร้อมที่จะให้ความรู้ เราพร้อมที่จะเอาความรู้ของเราที่มันมีอยู่ไม่มากเนี่ย แบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะที่คอย support กันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณที่ดูกันมายาวๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนถ้าจะดูกันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะ ขอบคุณมากๆค่ะ